รถ VIOS นะครับหลังถอดหน้าปัด นำตู้ออกมาแล้วนะครับ ชุดอะไหล่ เก่าของรถ VIOS นะครับที่ถอดออกมา เดี๋ยวชุดนี้เราจะมีการเปลี่ยนอะไหล่เหล่านี้ให้ใหม่นะครับเปลี่ยนอะไหล่เหล่านี้ให้ใหม่ หลักๆนะฮะหลักๆเลยเดี๋ยวมาดู นะฮะ คอมเพรสเซอร์นะคอมเพรสเซอร์ล็อกนะครับ คอมเพรสเซอร์ล็อก นะฮะ หมุนได้แค่นี้นะฮะ หมุนได้แค่นี้นะครับ สายพานหมุนได้นะครับแต่คอมหมุนไม่ได้คอมหมุนได้แค่นี้ หลักๆแล้วนะคอม ล็อกไปแล้วนะครับ ล็อกไปแล้วอยากให้มาดูตรงนี้นิดนึงนะฮะเนี่ย ถ้าถ่ายตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีคราบ ตรงนี้แห้งๆเห็นไหม ตรงปลายนิ้วเนี่ยมีคราบ ถ้ามีคราบแบบนี้ส่วนใหญ่มันมีการรั่วซึมนะมีการรั่วซึมในระบบ นะพอมีการรั่วซึมก็น้ำมันคอมก็รั่วออกไปนะครับก็เป็นผลทำให้คอมเพรสเซอร์ร้อนล็อกได้ แม้แต่ตัวนี้ก็มีคราบนะครับมีคราบ นะมีคราบน้ำมัน สภาพคอมนะก็มีน้ำมันเลอะๆเห็นไหมฮะ น้ำมันเลอะๆนะฮะ ตัวนี้เนี่ยมอเตอร์ เปลี่ยนมาใหม่นะฮะแต่ไม่ใช่ของมาตรฐานเดนโซหรือว่าอย่างที่โตโยต้ากำหนดไว้นะฮะวันนี้เราเปลี่ยนให้นะครับ รายการนี้ถือว่าเป็นรายการเพิ่มให้ ต้องการให้รอบการทำงานมอเตอร์ดีที่สุดแรงที่สุดรับมือการระบายความร้อนดีที่สุดนะฮะ เรามาดูในส่วนของแผงแอร์เนี่ยแผงแอร์นะครับแผงแอร์ก็มีคราบเห็นไหมตรงไหนที่มีคราบดำๆเนี่ย มีการรั่วซึมเห็นไหมฮะอันนี้รั่วซึมออกมานะครับวันนี้ใครใช้รถก็สังเกตด้วยนะฮะถ้าเจอคราบดำๆคราบแบบนี้นะฮะ ก็แสดงว่ารถคุณมีการรั่วซึมนะระบบแอร์มีการรั่วซึม นะครับตัวนี้แผงก็เปลี่ยนมาใหม่นะฮะตัวนี้ นะคือรถคันนี้มีการซ่อมแอร์มาแล้วนะครับมีการซ่อมแอร์มาแล้วแล้วก็ เจอปัญหา แอร์มีเสียงดัง คอมแอร์มีเสียงดังนะฮะมีเสียงดัง แล้วก็ใช้ไปสักพักคอมก็ล็อกจริงๆเลย นะ สายน้ำยาแอร์ดูนะฮะสายน้ำยาแอร์ก็เริ่มหมดสภาพเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ผิวสายไม่เรียบแล้วนะเพราะความร้อนภายในระบบสูง โครงสร้างท่อน้ำยาแอร์เริ่มเสียหายแล้วนะฮะ พร้อมระเบิดได้นะครับถ้าเกิดความร้อนจัดๆนะครับในส่วนของท่อ ที่เดินจากตู้แอร์มาเข้าแผงเข้าคอมก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะฮะเพราะอายุการใช้งานมันก็ นานแล้วนะฮะเปลี่ยนใหม่ สวิตช์ pressure นะฮะสวิตช์ pressure เปลี่ยนใหม่นะฮะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ ตัวสั่งงานพัดลมไฟฟ้าและคอมแอร์นะฮะ เปลี่ยนใหม่หัวสอนเปลี่ยนใหม่นะฮะหัวสอนเปลี่ยนใหม่ นะครับหัวสอนต่างๆเปลี่ยนใหม่ นะครับสายพานนะสายพานก็เปลี่ยนใหม่นะครับ สายพานเปลี่ยนใหม่ นะสายพานเปลี่ยนใหม่ นะ วันนี้ อยากจะบอกให้นะฮะว่า แอร์รั่วแอร์ไม่เย็น นะฮะ ท่านเอารถไปเติมน้ำยาแอร์กัน นะครับ มันไม่เป็นผลดี แอร์รั่วต้องรีบหาที่รั่วให้เจอ แล้วรีบซ่อมเห็นไหมฮะดูจากในกล้องเนี่ยเราจะเห็นแล้วนะ ที่ปลายนิ้วเนี่ยก็จะมีคราบน้ำมัน ตรงนั้นก็มีคราบน้ำมันเห็นไหมฮะเห็นไหมที่นิ้วผม นะ ก็เตือนไว้ครับ อย่าคิดว่าแอร์เป็นอะไรที่มันง่ายๆไปซะหมดนะฮะพอเวลามันพังมาแล้วก็ พูดตรงๆนะฮะ มักจะ มีเหตุผลอย่างเดียวคือไม่มีเงินซ่อม วันนี้เวลามันเสียน้อยๆก็ซ่อมเสียนะครับอย่าให้มันลุกลามเหมือนผ้ามันขาดคุณเอาเข็มมาเย็บมันก็จบ นะเอาเข็มมาเย็บ รอยขาดเล็กๆมันก็สามารถ หยุดรอยขาดได้แต่ถ้าคุณปล่อยมันขาดมากคุณก็ต้องไปให้ร้าน ใช้จักรเย็บใช้อะไรเย็บมันก็ลุกลามมันไปวันนี้ปัญหาเล็กๆนะครับ แอร์รั่ว เจอก็ซ่อมให้มันเสร็จไปซะนะฮะอย่าเลื้อรังอย่ายื้อครับอย่ายื้อเนาะ อันนี้คือชุดอะไหล่เก่า นะเดี๋ยวเราจะไปดูอะไหล่ใหม่ นะฮะอะไหล่ใหม่ของรถคันนี้กัน ชุดกล่องแอร์นะครับและพัดลมเดี๋ยวจะได้จัดการทำความล้างทำความสะอาดนะครับ มีแต่ขี้ฝุ่น นะมีแต่ขี้ฝุ่นทั้งนั้นเลย นะฮะเดี๋ยวจัดการล้างทำความสะอาด นะฮะกล่องแยกลมนะฮะกล่องแยกลมกล่องอะไรนะฮะ จะได้ล้างทำความสะอาดให้ นะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับภายในก็ทำการดูดฝุ่นให้นะครับ นะฮะ ด้านหลังหน้าปัดนะครับ เราก็จะเห็นฝุ่นทั้งนั้นเลยนะฮะ วันนี้เราจะล้างให้สะอาดเลยนะฮะ ล้างให้สะอาด ดูนะฮะ นะครับ ในสภาพฝุ่น นะฝุ่นทั้งนั้น